ค่ะวันนี้มารีวิวรถ แปด นาทีกับสต็อกรถที่สาขากรุงเทพนะคะนี่เลยมี สี่ คันมาแนะนำนะคะนี่คันด้านหน้าของพี่นะคะพี่เป็นตัวของ Toyota Veloz นะคะเครื่อง หนึ่งจุดห้า สำหรับใครอยากได้รถเจ็ดที่นั่งที่เป็นไซส์กลางหาที่จอดง่ายแล้วราคาย่อมเยานะคะนั่งบรรจุได้แค่นั่งบรรจุได้ เจ็ด คนนะคะหรือว่านั่งแค่ ห้า คนสามารถพับเบาะใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะมีมีตัวนี้มาแนะนำค่ะ Toyota Veloz นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมเลยค่ะพี่ รถปี สองพันยี่สิบสาม นะ เลขไมล์ของน้องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโลค่ะ มาพร้อมกับความสวยของน้องนี่พี่ดู แค่ด้านหน้ายังสวยขนาดนี้นะคะ ด้านในจะขนาดไหนนะพี่ ออปชั่นได้เต็มๆเลยนะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าของโฉมปี สองพันยี่สิบสาม นะ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เลย ไฟ Daytime Running Light สวยๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ นี่ มีไฟตัดหมอกให้ลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะคะ ใส่กันชนหน้า สีดำตัดสี เทาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วตัวนี้ก็คือฟังก์ชันของน้องก็คือ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ มีกล้องรอบคันให้ลูกค้า สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วเป็นตัวเกียร์ออโต้ที่ชาร์จแบตให้จุกๆไปที่ สาม ที่เลยนะคะสำหรับตัวนี้ ถ้าสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าอยากดูด้านในนะคะ วันนี้น้องก็อยากดูคันไหนก็ทักเข้ามาที่บ้านเขียวได้เลยที่แอดเลขเก้าสามตัว G ตัวหนึ่งได้เลยนะคะออกห้างคันนี้อยู่ที่ เก้า เกือบล้านพี่ได้เป็นตัวพรีเมียมนะ วันนี้มาซื้อกับน้องแป้งนำแค่แบงค์สิบมาหนึ่งแบงค์รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท คันนี้เหลือราคาอยู่แค่ เจ็ดแสน กว่าบาทพี่ เลขมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลแล้วรถได้รถปี สองพันยี่สิบสาม เลย บอกไว้เลยว่าคุ้มมากเลยนะคะพี่ประหยัดเงินจากป้ายแดงมาเยอะมาก ขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ มองหารถ เก็บเงินดาวน์ไว้ลงทุนนะพี่นะ ตัวนี้น้องน้องก็ตอบโจทย์ให้เหมือนกันนี่เดี๋ยวพาดูด้านหลังนะคะ ออปชั่นแน่นมากแล้วก็สามารถพับเบาะเรียบอ่าอาจจะไม่เรียบเท่ากับ Honda Jazz นะ ตัวนี้ก็สามารถพับเบาะใส่ของชิ้นใหญ่ได้ปกติเหมือนกันเลยนะคะ นี่ในกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแล้วมีตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ อ่าถ้าสนใจก็สะกิดมาได้เลยสำหรับตัวของ Toyota Veloz เหลือ สองคันสุดท้ายของร้านแล้ว แต่ว่าตัวนี้บอกไว้เลยว่าเลขไมล์น้อยมากเลยนะคะ อ่ะต่อมาของเราก็จะเป็นตัวของรถ Toyota นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง เป็นตัวสปอร์ตนะคะพี่สำหรับใครอยากได้รถเก๋งประหยัดน้ำมันเป็นตัวแบรนด์หลักนะ บอกไว้เลยว่าตัวนี้ก็ออกแบบมาคุ้มมากออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ ห้าแสน หกแสน นะพี่ วันนี้มาซื้อซื้อกับน้องแป้งเหลือราคาอยู่แค่ สี่แสน กว่าบาท ลูกค้าได้ตัวนี้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวพามาชมนี่ ลูกค้าได้ตัวของ Toyota Yaris ไปใช้งานเลยนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ต ถ้าถามถึงเรื่องตัวตัวท็อปตัวรองท็อปทางร้านของน้องมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย บอกไว้เลยมีทั้งตัวสปอร์ตตัวสมาร์ทแล้วก็ตัวพรีเมียม อยากได้แบบไหนก็สกิดได้แบบนั้นเลยนะ แต่ว่าวันนี้น้องมีตัวโชว์เป็นตัวสปอร์ตมาให้ลูกค้าดูคร่าวๆเลยนะคะ บอกไว้เลยว่าคนไหนที่เน้นราคาถูกแล้วก็เลขไมล์น้อยปีปีใหม่นะคะ ราคาแบบย่อมเยานะคะ ผ่อนถูกนะ แนะนำเป็นตัวสปอร์ตเลยที่แบบไม่ได้เน้นเน้นออปชั่นเยอะนะคะ ตัวนี้นะ ได้เหมือนกันหมดทุกอย่างยกเว้นที่มีตัว กล้องมองหลังแค่นั้นเลย ไม่มีแค่กล้องมองหลังแค่นั้นเลย บอกเลยว่าถ้าสมมติว่าคนไหนไม่ได้ติดนะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ให้เหมือนกันแล้วราคาถูกมากอ่ะ ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เลย ไฟ daytime running light สวยๆเลย แล้วตัวนี้ก็คือ แม็กก็คือมาจากศูนย์โรงงานหมดเลยนะคะ ด้านในก็คือสวยมาก เป็นตัวของจอทัชสกรีนให้ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะคะสำหรับตัวนี้นะ นี่สำหรับใครอยากได้รถเก๋งทรงสี่ประตูนะคะ ก็สามารถอ่ามันอาจจะใส่ของได้เยอะมากเลยแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ใส่ของชิ้นใหญ่นะคะพี่ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนที่เน้นใส่ของชิ้นใหญ่ก็จะแนะนำเป็นตัวของห้าประตูไป ถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนที่ เน้นแบบนั่งสบายใส่ของแยกกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นตัวสี่ประตูที่จะตอบโจทย์กว่าตัวของห้าประตูนะคะนี่ บอกไว้เลยว่าเลือกได้เลยนะ มีสีขาว สีเทา สีดำ สีแดง มีสีสีเลย ชอบแบบไหนสกิดมาแบบนั้นเลยบอกเลยว่าคันนี้งวดผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดพัน ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ ออกรถแค่ สิบ บาทได้เลย ขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะพี่ แล้วบอกไว้เลยว่าทางร้านของน้องไม่มีบอลลูนไม่มีขั้นบันไดแน่นอนนะคะ ไม่มีผ่อนไปถึง เก้า ปี สิบ ปี ไม่มีแน่นอนเลยค่ะพี่สูงสุดมีแค่ เจ็ด ปี ถ้าลูกค้าลดปีลงมาดอกเบี้ยยิ่งถูกลง และแต่ว่าค่างวดลูกค้าจะเพิ่มมาที่ปีละ หนึ่งพัน บาทแค่นั้นเลย ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลยนะคะ ถ้าสนใจก็สกิดมาได้เลยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มีรับประกันศูนย์ให้สูงสุด สาม ปี สามหมื่น โลให้เหมือนกันหมดเลย เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นถ่ายของเหลวที่ศูนย์บริการให้เหมือนกันเลยค่ะพี่นะ แล้วก็พวกประกันเอาลงอะไหล่มีเหมือนป้ายแดงเลยนะพี่ ของน้องก็มีให้เหมือนกัน เวลารถมีปัญหาก็เข้าศูนย์ได้เลยปกติเลยนะคะ อ่ะ มาอีกหนึ่งคันของเราก็จะเป็นตัวของ Honda Jazz นะคะ ก็คือเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส เลยตัวท็อปเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถ เป็นตัวของ Honda Jazz บอกเลยว่าเหลือคันเดียวคันสุดท้ายของร้านแล้วที่เป็นตัวสภาพเหมือนนางฟ้าแล้วเลขไมล์น้อยมากพี่ ตัวนี้บอกเลยว่าพี่หาซื้อที่ป้ายแดงไม่ได้แล้ว เพราะว่าตัวนี้เลิกผลิตแล้วแต่บอกเลยว่าเครื่องโคตรใช้ดีเลยนะคะสำหรับตัวของ Honda Jazz เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว อาร์ เอส เลยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟ Daytime Running Light สวยๆเลยนะตัวนี้เน่แล้วไฟตัดหมอกให้ลูกค้า หนึ่ง ชุด จอทัชสกรีน ปุ่มสตาร์ท ด้านด้านล่างก็คือจะเป็นไฟส่องสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยให้สำหรับใครที่อยากได้รถเก๋งไว้ขนของ ไว้ขายของนะพี่นะ หรือว่าชอบทรงเท่ๆ ตัวนี้ตอบโจทย์ให้เหมือนกัน บอกไว้เลยว่าคัดเกรดมามากสำหรับตัวนี้นะ บอกไว้เลยว่าถ้าเป็นตัวแบบทรงนี้นะ แต่งมาเยอะมากพี่ แต่ว่าตัวนี้น้องหามาเดิมๆเลย มีรับประกันให้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับไปแน่นอน กลับใหม่แน่นอนนะคะ ซื้อไปสบายใจไม่ต้องห่วงซ่อมนะพี่นะ ของพี่ห่วงแค่ผ่อนแค่นั้นเลย เรื่องซ่อมไม่ใช่ปัญหานะพี่นะ ตัวนี้บอกไว้เลยว่าทนถึกมาก เหลือราคาอยู่ที่ ห้าแสนกว่าบาทพี่ออกรถฟรีดาวน์วันนี้งวดผ่อนไม่ถึงหมื่นนะสำหรับ Honda Jazz บอกเลยว่าโอ้โห ถ้างวดผ่อนประมาณ แปดเก้าพัน ลูกค้าบอกว่าแพงนะ บอกเลยว่าตัวนี้ลูกค้าได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะพี่นะ ได้ Honda Jazz ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวตัว อาร์ เอส เลย แล้วเลขไมล์คันนี้ไม่ถึงแสนนะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลค่ะ ตอบโจทย์มากสำหรับใครที่อยากได้ตัว Honda Jazz นะ เหลือคันเดียวคันสุดท้ายแล้วที่เป็นตัว อาร์ เอส นะพี่นะ แต่งสปอยเลอร์หลังเป็นตัวสีดำให้นะคะพี่หล่อๆเท่ๆเลยนะ แม็กอันนี้ก็คือมาจากศูนย์โรงงานเลยนะพี่สำหรับใครอยากได้เดิมๆตัวนี้ตอบโจทย์ให้นี่ สวยไหม หรือว่าถ้าอยากได้ถูกกว่านี้มีอีกคันนึงนะคะ แต่ว่าเลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนกว่ากิโลผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ แต่ว่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ แปดเก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาออกรถแค่ สิบ บาท ขอแค่ลูกค้ามีผ่อนมาฟรีดาวน์ได้เลย แต่ถ้าลูกค้าคนไหนไม่มีผ่อน บางไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้ บางครั้งฟรีดาวน์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครดิตของคนซื้อล้วนๆเลยนะคะ ถ้าอยากได้ก็สกิดมาได้เลยสำหรับตัวของ Honda Jazz มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะตัวนี้นะ อ่า มาส่วนนี้ก็คือคันสุดท้ายของร้านเราเลยอ่าคันสุดท้ายของเราแล้วนะคะพี่นะสำหรับตัวของ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนะ ตัวนี้ก็บอกไว้เลยว่ามีทั้งสปอร์ตสมาร์ทแล้วก็พรีเมียมมีทั้ง สาม รุ่นเลยนะคะ ชอบแบบไหนสกิดมาแบบนั้นบอกเลยว่าตัวนี้ก็ไม่ต่างกันกับตัวท็อปเลย ต่างกันแค่ว่ามีกล้องถอยหลังแค่นั้นเอง แต่ว่าชุดแต่งก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับตัวของ Toyota Yaris เป็นตัวของต้าประวานหัวค้อนตัวนี้นะคะพี่นะ มาพร้อมกับความสวยของน้องไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime running light ยาวๆสวยๆเลย แล้วก็กระจังหน้าใหม่ๆเลยนะคะ ชุดแต่งสวยๆอย่างนี้ก็คือมาจากศูนย์โรงงานเลยนะพี่นะ มาจากศูนย์โรงงานเลยนะ ตัวนี้มีทั้งสีขาวสีเทาสีดำพี่เลือกได้เลยอยากได้แบบไหนสกิดมาแบบนั้น ได้ชุดแต่งครบๆมาอย่างนี้เลย แล้วได้รถประหยัดน้ำมันพี่ซื้อห้างอยู่ที่ ห้าหกแสนขึ้นไปนะ ซื้อห้างอยู่ที่ ห้าหกแสนขึ้นไป วันนี้มาซื้อกับน้องเหลือราคาแค่สี่หมื่น สี่แสนกว่าบาท แล้วคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นกว่ากิโลนะพี่นะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นกว่ากิโลนะ ไม่กาไก่อะไรนะคะพี่นะ ไม่ได้แบบบอกไว้เลยว่าสภาพแบบนางฟ้าเลยนะสำหรับคันนี้นะพี่นะ นี่เดี๋ยวพาดูข้างหลัง สปอยเลอร์หลังนะคะพี่ตัวนี้ใส่สเกิร์ตสีแดงตัดสีเทาแล้วก็สีดำให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แต่งท่อคู่หลังให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ใส่สเกิร์ตแล้วก็แถบสีแดงให้นี่สวยไหมพี่อ่ะถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนที่ดูมาถึงคันนี้แล้วอยากสอบถามข้อมูลเงื่อนไขอยากถ้าชอบคันไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะ ที่แอดเลขเก้าสามตัว G ตัวหนึ่งได้เลย หรือโทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เจ็ด น้องแป้งสามเหลี่ยมออโต้เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะคะ ถ้าสนใจคันไหนหรือว่าอยากได้รถรถรุ่นไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่นะ วันนี้ก็อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ